สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาบอกเล่าเรื่องราวสำหรับผู้เลี้ยง นะครับที่จะเริ่มเลี้ยงหนูตะเภานะครับแล้วก็หนูขวัญนะครับที่เราอยากจะลองเลี้ยงดูสักตัวหรือว่า2ตัวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับเพื่อนๆผู้เลี้ยงมือใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยว่าถ้าเราซื้อหนูตะเภามาเลี้ยงเนี่ย จะกัดเราไหมนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดุแบบที่เราคิดนะครับแรกๆผมก็เป็นเหมือนกันนะครับจะซื้อหนูขวัญเนี่ยครับแล้วตัวมันใหญ่นะครับ ตัวมันใหญ่เราจะซื้อจากร้านมาอย่างเงี้ยครับ ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย มันยังไม่เท่าไหร่ครับเรายังไม่กังวลใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ากัดเนี่ย มันก็ เจ็บนิดเดียวนะครับแต่ตัวใหญ่เนี่ยครับเขี้ยวยาวมากๆนะครับเขี้ยว2ซี่ของหนูนะครับจะยาวแบบเนี่ยครับขนาด1ข้อนิ้วนะครับ ยาวมากครับ ถ้าเราตัดเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณนี้ใช่ไหมเล็กๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเขากัดเราขึ้นมานี่ต้องบอกเลยว่าทะลุนะครับเนื้อเราเนี่ยทะลุนะฮะผมเคยเห็นตอนที่เขากัดกันนะครับ แล้วลองดูบาดแผลนะครับ ทะลุแบบ เข้าไปในเนื้อแบบโบเลยครับเป็นรูโบเลยอะนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเราซื้อมาเลี้ยงนะครับ เขาไม่ได้ดุนะครับแบบนั้นนะครับแบบที่เราคิด นะครับเขาจะกัดกันเองมากกว่าแต่ถ้าเราเลี้ยงนะครับ เราเลี้ยงเองเนี่ยผู้เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการกัดเรานะครับ เวลาเราจับเล่นหรืออะไรเงี้ยเขาจะเป็นฝ่ายที่กลัวเรามากกว่าแล้วก็เวลาเราพาไปนอกสถานที่อย่างเงี้ย เขาก็จะกลัวเรามากกว่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อมาแล้วเราเกิด ความคิดขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าจะซื้อมาเลี้ยงสักหนึ่งตัว แล้วมีเด็กๆนะครับ เรามีเด็กๆอยู่ในบ้านใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะให้เด็กๆไว้ได้เล่นกับสัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัวอย่างเงี้ย แล้วกังวลนะครับผมเป็นเรื่องปกติครับผมว่าเป็นเรื่องปกติที่ ผู้เลี้ยงเนี่ยอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยงมาให้เด็กๆเล่นสักหนึ่งตัวแล้วกังวลว่าถ้าเกิดโดนกัดขึ้นมานะครับจะมีเชื้อโรคจะมีต้องไปฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับหนูเนี่ยไม่กัด อันนี้ต้องกระบอกตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมานะครับ 20-30 ตัวยังไม่เคยโดนกัดเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นหมดเรื่องกังวลตรงนี้ไปเลยครับถ้าเกิดผู้เลี้ยงยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดโดนกัดขึ้นมาจะทำยังไง นะครับ ผมเคยไปแย่งตอนที่เขากัดกันนะครับไปแยกนะครับไปแยก เขากัดกันอยู่เนี่ยผมก็จับแยกใช่ไหมครับ เขาจะเห็นพอเขาเห็นมือเราปั๊บเขาจะหยุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับว่าถ้าซื้อมาเลี้ยงแล้วเขาจะกัดนะครับ ถ้าเรากลัวนะครับกลัวว่าเลี้ยงแล้วเขาจะกัดเรานะครับอุ้มเขาเล่นทุกๆวันแล้วก็เล่นประจำให้เขาชินกับเราให้เขาจำเราได้ เจ้าหนูขวัญหนูตะเภาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่จำได้นะครับ เขารู้แล้วก็ มีการจำนะครับ มีการจำว่านี่คือคนเลี้ยงนะ นี่คือผู้เลี้ยงนะ แล้วก็เวลากินอาหารอะไรต่างๆ เขาจะจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้าซื้อมาแรกๆนะครับ หนูที่จะซื้อมาเราไม่มั่นใจว่ากัดไม่กัดนะครับ วันแรกซื้อมาก็จับอุ้มครับ แล้วก็เล่นกับเขาไปเรื่อยๆ ให้เขาชินกับเรานะครับ ให้เขาชินกับเรา ถ้าเขาชินกับเราเนี่ย นะครับ เขารู้แล้วว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาแล้วก็เป็นมิตรนะครับ เขาเข้าหาเราง่ายนะครับ ต่อไปเขาก็จะจำเรา เวลาเรามีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะฝึกง่ายๆครับ อาจจะมีอาหารให้เขานะครับ หรือว่าผลไม้ ผักต่างๆนะครับ เวลาเราอุ้มอย่างเงี้ยปั๊บลูบนะครับ เขารู้สึกกลัวใช่ไหมครับเนี่ย อย่างเงี้ยก็รู้สึกกลัวนะ ต่อให้เล่นประจำทุกวันเขายังรู้สึกกลัวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชินกับสถานที่ แล้วก็เราอุ้มออกมาจากบริเวณของเขานะครับ เขาเกิดกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอุ้มอย่างเงี้ยนะครับ อุ้มเล่นอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมี อาหารให้เขาสักอย่างนึงนะครับ ให้เขาได้ลองกิน ถ้าเขาไม่กินนะครับ เขาไม่กินก็ไม่เป็นไร เพราะบางทีเราอุ้มออกมานอกสถานที่นะ มันเป็นเรื่องปกติของสัตว์เลี้ยงครับว่า เขาไม่ชินนะครับ เขาไม่ชินแล้วเขาเกิดความกังวลแล้วก็เครียดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผู้เลี้ยงเลี้ยงนะครับ ก็ต้องนะครับดูแลนิดนึง แล้วก็เอาใจใส่เขา แล้วก็ ผูกมิตรกับเขา การผูกมิตรมันไม่ได้ยากครับ ก็เล่นกับเขาไปเรื่อยๆครับ ทุกๆวันนะครับ คอยลูบหลัง คอยคุย คอยเล่นอย่างเงี้ย สำหรับคนที่มีเวลานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเวลานะครับ เราก็อาจจะแบ่งเวลาสักนิดนึง 10 นาทีต่อวัน นะครับ วันละ 10 นาทีก็ได้ มาอุ้มเขาสักหน่อยนึง แล้วก็มาจับนะครับ เขาลูบเล่นนะครับ ให้เขาชินกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากซื้อมาเลี้ยงนะครับ แล้วดูคลิปนี้นะครับ แล้วเกิดความคิดว่าซื้อมาเลี้ยงแล้วเนี่ย มันจะกัดเรา ไม่ต้องกังวลเลยครับ หนูขวัญหนูตะเภา ไม่กัดเรานะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ เรียกว่าสัตว์สังคม เขาอยากมีเพื่อน อยากมีมิตรดีๆ กับผู้เลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้น เราซื้อมาเลี้ยงไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้ากลัวว่าเลี้ยงแล้วเขาจะกัดเรา ผมบอกเลยว่าไม่กัด เพราะว่าผมเลี้ยงมาหลายตัว แล้วก็ ไม่ใช่ตัวที่เป็นลูกคอกที่ผม ได้เก็บไว้นะครับ ผมซื้อจากที่อื่นมาเหมือนกัน แล้วก็วันแรกเอามาก็เราก็มาอุ้มเล่นแบบนี้ครับ เขาก็ยังไม่กัดเรานะครับ ต่อให้เขากัดกันยังไงเราไปจับแยกเขาจำเราได้เขาก็จะไม่กัดเรา เพราะฉะนั้น คลิปนี้เป็นคลิปมาบอกให้กับทุกๆคนนะครับ ที่อยากลองเลี้ยงนะครับ แล้วกังวลว่าถ้าเกิดซื้อมาเลี้ยงแล้วนะครับ เขาจะกัดผู้เลี้ยง แล้วก็ ใครที่มีเด็กๆอยู่ กลัวเด็กๆมันจับเล่นแล้วหนูกัด อันเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยครับ นะครับ เขาจะเป็นฝ่ายที่กลัวเรามากๆ กลัวสุดๆเลย กลัวสุดๆเลย เวลาจับปั๊บเงี้ย แค่เราไปวิ่งไล่จับเขาเนี่ยเขาก็วิ่งหนีละ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าจะซื้อมาเลี้ยงนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีว่า เราจะเลี้ยงตัวประมาณไหนขนาดไหนนะครับ จะเริ่มเลี้ยงจากขนาดเล็กก่อนไหม นะครับ ให้เขาสนิทกับเรา หรือว่าจะซื้อตัวใหญ่เลยนะครับ ซื้อตัวใหญ่เลย ก็ลองดูนะครับ ในงบประมาณของเรานะครับ คลิปนี้มาบอกเล่าประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ เทคนิคนี้นะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์เราสามารถ นำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้า ผมอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ อาจจะเลี้ยงไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คุณก็เอาไปปรับดูลองไปทำดูครับนะครับ คลิปนี้มาตอบคำถามให้กับทุกคนนะครับ ว่าถ้าเลี้ยงแล้วจะกัดผู้เลี้ยงไหมบอกเลยว่าไม่กัด แต่ถ้าคนไหนที่ซื้อมาเลี้ยงแล้วโดนกัดผมบอกเลยว่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์การโดนกัดเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ถ้าโดนกัดนี่แสดงว่าหนูตัวนั้นมันดุจริงๆอ่ะ แต่ตั้งแต่ซื้อมาเลี้ยงยังไม่เคยเจอเลยครับ นะครับ คลิปนี้คงต้อง ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่นั่งฟังกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ